ที่เขานะคะก็จะมาทำแล้วนะคะวันนี้ค่ะก็จะมา แจกกิจกรรมแจกสกุชชี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นปังปอนะคะรางวัลที่สองก็จะเป็น ขวดนมนะคะรางวัลที่สามก็จะเป็น แพนด้านะคะ ไปดูรางวัลที่หนึ่งกันเลยรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นปังปอ ก็ต้องกดไลค์กัน หนึ่งร้อย subscribe นะคะ สมาชิก สองพัน คน เดี๋ยวเราจะแจกกันไปเลยนะคะ ที่ต่อไปเป็น ขวดนมนะ แล้วก็รางวัลที่สามก็จะเป็นแพนด้าบัน โอเคนะคะก็หมดกันไปแล้วกับแจกสกุชชี่นะคะ อย่าลืมกดกันด้วยเราจะแจกกันเลยนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ